ครับ น้ำตาลครับ ยามมื้อเช้าครับ ข้าวครับเก็บเรียบร้อยครับ ตากมาได้4มื้อครับ สภาวะข้าวปกติแล้วครับบ่มีข้าวแล้วครับเพราะเพิ่นเก็บแล้วครับ น้ำตาลก็สิมีหม้องอยู่แล้วครับ ลมเย็นดีครับ สิกลับมาหนาวอีกรอบ แล้วครับเพราะว่าลมเริ่มมาแล้วครับ ลมหนาวครับ อากาศแนวนี้เพิ่นมักครับ พิทบูลครับ ลมเย็นๆถ้าร้อนนี่บ่ค่อยมักปานใดครับแต่ว่าคันอากาศแนวนี้ ค่อนข้างสิมักครับ ครับ ตาน้ำตาล มีแดดด้วยครับ ครับ มารวยครับ <laughs> เออ จ้องครับ ตัวด้านนอกครับ อีกแล้ว <laughs> เพิ่นอยู่ไกลๆครับ อะไรยอมบ่ได้ครับ ค่อนข้างสิหวง หม่องครับ การครับยอมบ่ได้ครับ ครับ ครับ <laughs> โลกเลกโลกเลกอยู่มารวยครับ ครับโอ้ <laughs> จักสิยอมบ่ได้ครับ อีกแล้ว <laughs> มาอยู่ ยุกยิกยุกยิกไปมาครับบ่ค่อยนิ่งปานใด <laughs> อาการครับ เอาอีกแล้ว <laughs> ขวมน้ำ <laughs> มันบ่แซ่บ <laughs> หวงครับหวง ครับน้ำตาลยังนิ่งๆอยู่ครับ บ่ได้ปล่อยครับ อีกสักพักหนึ่งครับก็สิปล่อยเพิ่นไป ดักไปเบาครับ ครับส่วนว่ารวย <laughs> เป็นจั่งใดเอา โอ้ย ครับ ประตูครับ สิมีน้องหมาอยู่ครับ ย้านเพิ่นเข้ามาครับมารวยก็ต้อง แสดงอาการซะก่อนครับ เป็นเจ้าของถิ่นครับ ครับวนไปวนมาครับ ครับหลังจากออกฤทธิ์ได้สักพักหนึ่งครับหิวครับหิว หิวน้ำครับ แป๊บเดียวครับเมื่อยแล้วครับ มื้อนี้อากาศเย็นครับ มีแดดอยู่แต่ว่าหั้นมีลมครับอากาศเย็นๆครับ ครับน้ำตาลครับเดี๋ยวสิปล่อยครับ ครับทุ่งนายังมีงัวอยู่ครับ ครับไปแล้วครับ <laughs> ครับ มาก็สิประมาณนี้ครับเพราะว่าเพิ่นเก็บข้าวแล้วครับ ข้าวเพิ่นตาก ไว้เพิ่นก็เก็บเรียบร้อยครับมันแห้งครับ น้ำตาลก็สิมาได้แล้วครับ กำลัง พิสูจน์กลิ่นครับ หม้องเพิ่นตากข้าวครับสิมีกลิ่นข้าวเหลืออยู่ครับ ครับลมค่อนข้างแรงครับ ครับไปแล้ว <laughs> หม้องเพิ่นเคยไปครับบ่ได้มาหลายมื้อแล้วครับ ออกมาก็สิดมหาประมาณนี้ครับ อันนี้สิเบาครับ มื้อนี้บดครับบ่มีแดดครับ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มครับ ไป <laughs> สุดเขตครับ <laughs> ครับน้ำตาลค่อนข้างที่สุขุมนะครับมาครับ ดมก่อนครับดมกินก่อนครับก่อนสิไปครับ เพราะว่าอันนี้สิเป็นปลาครับ สิมีงูนะครับข้างในครับเพราะว่าขึ้นมาเรื่อยครับงูเหลือมครับ ลมแห้งครับลมแห้ง ตั้งแต่เพิ่นตากเขามือแรกครับมันก็สิได้ออกครับน้ำตาลครับ ครับกลับแล้วครับ <laughs> สาน้ำครับน้ำตาลลงไปบ่ได้ครับ ได้แค่ คู่สาครับ ไป <laughs> ครับกลับเข้ามาบ้านครับสิประมาณนี้ครับ กินกับบ่องมารวยอยู่ครับ ครับเรียบร้อยครับน้ำตาลครับ เข้าในกรงครับ แป๊บเดียวครับกับเมื่อยครับ ยังดีครับอากาศบ่ร้อนครับอากาศ มื้อนี้ค่อนข้างสิ เข้าหน้าหนาวแล้วครับมีลมมาแรงครับลมหนาวครับ ครับทุ่งนาครับ ครับมารวยครับ ถึงคิวของมารวยออกครับ ต้องใส่สายจูงนะครับมารวยอ้าว <laughs> ครับออกมากับเบาเลยครับ ดมครับพิสูจน์กินครับ ครับ ค่อนข้างสิหาหม่องครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> อากาศนี่เอาข้างป่าก็ยังบ่ <laughs> ยอมครับ ครับสิหนักครับเอาแล้วอดบ่ได้แล้วครับ เออ หนห้วยสิบ่ดนครับบ่ดน หนักครับ ครับบรรยากาศดีครับ เรียบร้อยครับ ครับ กลับครับ ค่อนข้างต้องใส่โซ่ครับเพราะ ว่ารวยอารมณ์แปรปรวนครับ <laughs> นึกอยากสิไปก็ไปนึกอยากสิมาก็มาครับ ครับ อากาศครับ
ค่อยค่อยเดิน ค่อยเดิน
<laughs> อารมณ์หลากหลายอีหลีครับ
นิ่ง
ครับ มารวยได้ยินครับ <laughs> ครับเทิงเจ้าของถิ่นเทิงงัวครับฟังเพิ่นครับ ครับหลังจากไปได้สักพักหนึ่งครับ <laughs> หนักเรียบร้อยครับกลับมาครับกินยาครับ <laughs> อ้วนครับสมบูรณ์ครับน้องมารวยครับเต็มที่เลยครับ ล่อครับล่อผสมครับ เบิ่งครับ สีสันสดใสครับ เมื่อยครับเมื่อยไปแป๊บเดียวก็เมื่อยแล้วครับ ครับผมหลัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศช่วง9 โมงกว่าๆครับน้องมารวยกับน้องน้ำตาลครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ